ครับ
สวัสดีครับเจอกับช่องผมเหมือนเดิมเด้อวันนี้พี่น้อยกันแข่งงัวครับ ไปซื้องัวใหม่ใครกี่ตัวครับ
สามตัวครับ
อ๋อ ใครตัวไหนพ้องครับ
กายไอ้ทองไอ้สะดาวครับ
อ๋อครับโอ้ นี่ครับผู้ใหญ่แดงมาแล้ว ข้างงัวมาแล้วครับ อืม
เนี่ยมีของฝากของมาแล้ว
เอาละครับ การแบกมาเก่งมามา เอาละครับ เน้นจะขายกี่ตัวครับ จำตัวป่ะ โอ้ สามตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หมูครับ
ยังไม่ได้ตีราคาด้วย
ครับ
ว่าโอ้ครับอันเดียวตีราคาให้แบ่งกึ่งกันเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับละอ่อนบ้านเฮาครับหารายได้แล้วครับ ขายงัวออกแรงมาขายงัวครับ พอมีกำไรแล้วก็ขาย แกะก้อนเดียวพอกันแล้วก้อนนั้นไปไว้ไอ้เฮ้ยเนมแบกไปไว้เนมลองแบกเปียงก้อนนี้ไปไว้ป่ะ เอาไว้ที่เดิมเอาก้อนเดียวพอแกะเดียวเอาแย่มาให้มันกิน นี่ครับหมู ครับ เป็นการขายตามตัวตัวไหนมั้งครับจี้มองนะครับ
นี่ท่านตัวหนึ่งครับ
ครับ
นี่ตัวหนึ่ง
ครับ
นี่ตัวครับ
โอ้ครับสามตัวนี้ป่ะครับ อืมแกะแกะเลยครับ เดี๋ยวครับปากกาก็มาซื้อแล้วครับนี่ สามตัวครับ พอได้เงินก้าขนม นี่ครับ นายห้อย นายห้อยแดงมาแล้วครับ นายห้อยแดงมาแล้วครับเนี่ย โอ้สามสิบห้าบาทแกะเลย สามสิบห้าบาทของปืนรถอะ เออ เหรอสามสิบห้าบาทลูกน้องแบกมาแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับ นี่ครับนายห้อยอยากพูดแล้วครับสารจิตครับเนี่ย มาซื้อเนี่ย นายทุนใหญ่เลยครับเนี่ยมาซื้อเนี่ยไม่ใช่นายทุนจากจีนป่ะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับนายห้อยใหญ่ครับนี่ครับ ครับ นี่ครับแม่ลูกน้อยครับเกิดใหม่ ครับนี่นายห้อยครับมารอซื้ออย่างเดียวครับ นายห้อยครับนายห้อยใหญ่จากสารจิตครับเมียสี่ลูกห้าครับ วัวก็เยอะเมียก็เยอะครับ นี่นะโอ้ไม่ต้องกลัวครับ เอาละครับนายห้อยจะโยนเชือกโชว์แล้วครับ ครับ เอาครับ เอาละครับนายห้อยจะโชว์ฝีมือครับ เอาละครับโป๊ะว่ะ นี่ครับแม่นยำขนาดครับกองควาบ เอา ปิดประตูเด้อ การเนมมาอยู่ในประตูคนหนึ่งลูก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปอยู่ในประตูคนหนึ่ง เนมมาอยู่ในประตู
มามาเอาไหวข้าวมา ไปคอยประตูคนนึง
เฮ้ยหัวน้อยเกิดใหม่เด้อ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูตอนเราขึ้นรถนะครับ เอาละครับการจะชี้แล้วครับตัวไหนครับ การเอาอะไรเลือกตัวไหน
ไปพักนู่นหมด
ของให้ของให้ของให้
เดี๋ยวยังยัง จับล้อมก็คอยงี้นี่คอยงี้นี่ เมียมแท้
เอาละครับ การเดินไปปุ๊บลูก กันนะวะ
นี่ขอไปคนดิไอ้
ครับครับอยู่ให้อยู่ให้
ไม่มิน เออเข้าใจใจ
เอาละครับไทยกันเนี่ยเจอกันแล้วครับวันนี้ครับ เอาละครับ
ไปทางไหน
โอ้โหแม่นยำครับนี่ครับล่อหลักกิโลนะครับ ค่อยๆนะอย่าบัวแตกนะ เย็นเย็น
หมูในตัวขาวเดี๋ยวคุดดีกว่า
เนี่ยตัวหลังก็ได้พี่มนต์ เอาละครับนะ
เนี่ยหมอ เอาให้มาละ
เบานะเบานะ จับขึ้นรถแล้วครับตอนนี้นะ ครับเขาเอาไปเลี้ยงต่อครับ
คือไปปล่อยฝูง
นี่ครับในห้อยใหญ่
ต้นไม้เลยนะเป้ง
นี่ครับ
ดักแรงนะ เป็นต้นไม้
เอาครับปิดคลิปนี้แค่นี้กันนะครับเรียบร้อยแล้วครับจับงัวพี่น้อยกันครับ ขายเปลี่ยนวัวใหม่ครับ สวัสดีครับ